ทำไม Tingyun ถึงโดนตีบ่อย ผมเห็นประโยคแนวนี้มาตั้งแต่ที่ผมทำคลิปรีวิว Tingyun เมื่อ 5 เดือนที่แล้ว ซึ่งผมบอกตามตรงเลยนะครับว่าในช่วงนั้นผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย เห็นมีแต่คนบอกว่า Tingyun เป็นตัวละครที่ล่อตีนมอนยิ่งกว่าตัวแทงซะอีก เอา Tingyun ไปทีไรตกเป็นเป้าแทบทุกที ไม่น่าชื่อ Tingyun เลย ควรชื่อว่าแทงหยุนจะดูเข้ามากกว่า ในช่วงนั้นผมเห็นคอมเมนต์แนวนี้เยอะมากๆ และผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาพูดถึงอะไร ผมก็เลยไปทำการ research ข้อมูลมาแบบจริงจังซะเลย ว่าทำไมมันถึงมีหลายคนบอกว่า Tingyun เนี่ยเป็นตัวล่อตีนมอน สุดท้ายผมก็ได้รู้ครับว่ามันเป็นมีมจาก community ของเกมรางดาวเนี่ยแหละ เพราะมันน่าจะมีผู้เล่นหลายคนที่เวลาใช้ Tingyun อยู่ในทีม แล้วตัวน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครที่โดนตีบ่อยกว่าปกติมากๆ โดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัดเลยว่ามันเกิดจากอะไร บางคนก็แซวว่ายาเรยาเร พวกแกนี่ไม่รู้เลยซะแล้วนะ น้องเขาเป็นตัวละครทำลายล้างต่างหากล่ะ บางคนก็บอกว่า เอ้ย เพราะความสวยเลยเว้ยมึง ความสวยล้วนๆ เนี่ยมึงดูหน้าน้องเขาดีๆนะ เอาแบบตั้งใจดูเลยนะเว้ย เห็นไหม กูรู้เว้ยว่าลึกๆแล้วอ่ะ มึงก็อยากเข้าหาน้องเขาใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเว้ย พวกศัตรูก็เหมือนกันเว้ย กูถึงได้บอกไงว่าสาเหตุอ่ะ มันคือความสวยเว้ย ซึ่งมันก็จะมีการแซวแนวๆนี้เยอะมาก ซึ่งบางอันผมก็อ่านไปขำไปจนแมวผมแม่งถึงกับ พอผมรู้ว่ามันเป็นแค่มีมเฉยๆเนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เพราะผมก็เคยมีโมเมนต์อะไรแบบนี้เหมือนกัน แต่นั่นมันแค่จุดเริ่มต้นของคลิปนี้เฉยๆครับ เพราะผมสังเกตว่ามันมีหลายคนที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นมีม แต่มองว่ามันคือของจริง จนถึงขนาดในบางคลิปที่ผมเคยพูดถึง Tingyun ไปเนี่ย ก็ยังมีบางคนมาบอกเลยนะครับว่าที่ Tingyun มันโดนโจมตีบ่อยเนี่ย เพราะว่าตัวน้องเขามีค่ายั่วยุสูงที่สุดในเกม วงเล็บโดยที่ไม่นับตัวละครสายอนุรักษ์กับทำลายล้างนะ ผมก็เลยงงหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่าจากข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ย Tingyun เขาไม่ได้มีค่ายั่วยุที่สูงที่สุดในเกม หรือเยอะกว่าตัวละครในสายเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครสายประสาน สายลบล้าง หรือไม่ก็สายเฟื่องฟูเนี่ย มันมีค่ายั่วยุที่เท่ากันหมดทุกตัวเลย ผมก็เลยไม่เข้าใจครับว่าทำไมถึงมีบางคนคิดว่าค่ายั่วยุของ Tingyun เนี่ยมันสูงกว่าตัวอื่น ถ้าถามว่า เอ้ยทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนั้นคำตอบก็คือผมลองไปทดสอบมาแล้ว ซึ่งผมจะเล่น footage อันนี้ให้ดูไปแบบพังๆก็แล้วกันนะครับ ผลสรุปโดยรวมก็คือ Tingyun เนี่ยไม่ได้โดนตีบ่อยไปกว่าตัวละครตัวอื่นเลย ผมรู้สึกว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันก็โดนตีสุ่มๆกันออกไป แต่ว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ผมยอมรับตามตรงเลยว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อเสียของน้องเขาจริงๆ นั่นก็คือ Tingyun เนี่ยเป็นตัวละครที่บางมากๆ เพราะทั้งค่า HP กับค่า Defense ของน้องเขาเนี่ยเรียกได้ว่าต่ำสุดๆเลย และด้วยความที่บิวส่วนใหญ่ของน้องเขาเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องเน้นค่าพลังโจมตีด้วย เพราะมันจะได้ทำให้ตัวน้องเขาเนี่ยสามารถ buff พลังโจมตีให้กับทีมได้แรงขึ้น มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใส่ relic ที่มี stat หลักเป็นค่า HP หรือค่า Defense ล้วนๆเหมือนกับตัวละคร support ตัวอื่นได้ เวลาน้องเขาโดนโจมตีในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็เลยจะมีความรู้สึกแบบ เอ้ยทำไมมันโดน damage แรงจังวะ ผมจึงเห็นด้วยมากๆเลยครับกับเรื่องที่ว่าน้องเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบาง แต่ไอ้เรื่องที่ว่า Tingyun โดนโจมตีบ่อยเนี่ย อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปครับว่าผมไปหาข้อมูลและก็ทดสอบมากับตัวแล้ว สรุปโดยรวมก็คือผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยจะโดนตีบ่อยกว่าตัวละครตัวอื่นเลย และไอ้ความพีคเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ ความพีคคือมันมีคนเอาเรื่องนี้เนี่ยไปถามผู้พัฒนาด้วย คือแบบ what มันจะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย ซึ่งผู้พัฒนาเขาก็ตอบด้วยนะ และเขาก็ตอบกลับประมาณว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดปกติ เพราะว่าโอกาสการตกเป็นเป้าของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันออกไป และถึงแม้ว่าเราจะเอาตัวแท้งที่มีค่ายั่วยุสูงๆอย่างเจอผาด หรือมีโล่ของ7มีนามาช่วยเนี่ย โอกาสการถูกโจมตีมันก็ยังคงสุ่มออกไปเหมือนเดิม แต่อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยเขาก็จะยื่นข้อเสนอแนะไปยังทีมที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งนั่นเอง ปิดท้ายด้วยคำว่าขอบคุณสำหรับเวลาของคุณจากทีม Customer Service ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าข้อความนี้เนี่ยมันเป็นของจริงไหมนะ แต่ถ้ามันเป็นของจริงเนี่ยมันก็น่าจะช่วย confirm อะไรหลาย ๆ อย่างได้ ผมเลยขอมองว่า Tingyun เนี่ยไม่ได้เป็นตัวละครที่มีค่ายั่วยุสูงกว่าตัวอื่นแต่อย่างใด แต่ว่าน้องเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่บางมากกว่านะครับในความคิดของผม เพราะว่าเวลาน้องเขาโดนสะกิดประมาณ 2-3 ครั้งแบบติดต่อกันเนี่ยน้องเขาก็แทบจะกระอากเลือดแล้ว บวกกับรูปแบบการโจมตีของพวกศัตรูในเกมนี้เนี่ยมันจะออกแนวเป็นการสุ่มๆด้วย มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีความแน่นอนมากขนาดนั้น ถ้าใครเคยเล่นเกมที่มันมีความเป็นแบบ RNG สูงๆเนี่ยก็น่าจะเข้าใจดีนะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลจากตัวผมเพียงแค่คนเดียวสำหรับใครที่มีข้อมูลอย่างอื่น ที่สามารถมาคลายความสงสัยเรื่องนี้ได้เนี่ยก็สามารถมาบอกต่อกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละคร Tingyun เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยกลับมาทำคลิปบอกอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ